วัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาดามบูสิพาพี่พาน้องมารีวิว อันที่เฮ็ดแซนด์วิชเนาะ ที่ทำแซนด์วิชอันที่ได้มาจากอันคริสต์มาสนะ ของขวัญคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แล้วก็สิมาบอกวิธีเฮ็ดพร้อมจ้ะ ที่ว่าให้ทำความสะอาดง่ายๆ เฮ็ดแบบใด เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตามมาดามมาเลยจ้ะ มาดามสิสาธิตสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ การอันย่างเฮ็ดแซนด์วิช แล้วก็ย่างขนมปังจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง มาเตรียมกันเลยจ้า นี่ก็ขนมปังที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ ขนมปังที่เฮาเตรียมไว้ แล้วก็มีชีส แล้วก็มีแฮมจ้ะพี่น้อง แฮม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ของสำเร็จรูปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาดามสิพาเฮ็ด เฮ็ดแบบใด เฮ็ดจั่งใดให้ ที่ว่าให้มันทำความสะอาดง่ายๆ นะ อันนี้เฮาก็ฮ้อนแล้วค่ะ เฮาก็เสียบปลั๊กฮ้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนแรกเฮาก็เอากระดาษที่เฮาเฮ็ดขนมปังนะพี่น้อง เฮาเอาไปเลย เฮ็ดใส่เข้าไปจ้ะพี่น้อง ใส่เข้าไป แล้วก็เอากระดาษนี่ทับอีกเทื่อหนึ่ง เอาลงมาจ้ะพี่น้อง แค่นี้เฮาก็สิได้โทสต์หอมอร่อยน่ารับประทาน แล้วก็เครื่องทำความสะอาดง่ายค่ะพี่น้อง แทบสิบ่เฮ็ดความสะอาดเลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็แค่ค่ะ ถ้าเกิดว่ากระดาษมันสกปรก เฮาก็เอากระดาษทิ้ง เปลี่ยนกระดาษแค่นั้นเองจ้ะ แทบจะไม่ได้ทำความสะอาดเครื่องเลยนะคะ วิธีนี้ง่ายและสะดวกมากค่ะ เปิดเบิ่งจ้า นี่เลยจ้ะ นี่ขนม เฮาก็สิได้ขนมปัง สวยหอมน่ารับประทานแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นโทสต์ แค่ขนมปังพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้แบบว่าเป็นอันขนมปังที่เฮาเอามาเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์เป็นหยังซี้ เฮาก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะพี่น้อง แบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้เลย ใส่เข้าไป จะคว่ำก็ได้ หงายก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วแต่สะดวกเนาะ ปิดเข้าไปจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งใหม่จ้ะ นี่จ้า ขนมปังเฮาก็ง่ายๆ เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน หอมห่วยๆ เลยออกจากเตาเนี่ยพี่น้องจ้า ง่ายๆ เฮ็ดง่ายคักเนี่ย อันลูกสาวซื้อให้ ลูกสาวว่าอันนั้นแม่อยาก แม่อันนั้นก็บ่มี อันนี้แม่ก็บ่มี ว่าซั่น ลูกก็เลยจัดให้จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เนาะ อันนี้โทสต์ เฮาสิใส่ชีสน่ะ เราจะใส่ไปเลย หรือว่าสิมาใส่ทีหลังก็ได้ เฮ็ดแบบเป็นโทสต์ เฮ็ดแบบเป็นแซนด์วิชเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดได้ อันนี้ อันนี้มาดามขอแนะนำเลยจ้ะเด้อย่างไก่ย่างลูกชิ้นย่างเนื้อย่างหยังได้เบิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แต่อย่าลืมเอากระดาษฮองเนาะจ้ะเนาะเราจะได้ทำความสะอาดง่ายๆจ้ะพี่น้อง ไปมาดามสิพาไปกินอาหารเช้ากับอัน กาแฟดำถ้วยใหญ่ๆคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะไปจ้ะไปกินกันเลยหิวหิวแล้ว แซนด์วิชพ่อบ้านเพิ่นก็ใส่บักพริกนำพี่น้อง เพิ่นน่ะ กาแฟถ้วยใหญ่ๆคือเก่าจ้ะพี่น้องกาแฟดำ เนี่ยสตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยคนอยู่เมืองหนาวกะ อันอด บ่ได้เนาะสิโชว์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งกันจ้ะ นี่จ้าข้างหน้าต่าง ตอนนั้นเคียงนี่เนาะหน้าต่างขอบหน้าต่างได้เคียงนี่เลยเคียงนี่ก็หมายถึง เคียงข้อข่อยพุ่นละท่วมข้อข่อยนี่ อันนี้ก็เห็นพื้นดินแล้วนะคะ เห็นพื้นดินแล้วค่ะเพราะนี่ฝนตกเนาะจ้ะเนาะฝนตกถ้าฝนตกมันก็ละลายเร็วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นดินแล้วจ้ะใกล้สิเบิดแล้วหิมะ มากินข้าวกันจ้ะพี่น้องจ้า ขนมปังร้อนๆกว่าสิได้กินก็เย็นหมดพี่น้องเอ้ย ใส่แยม ขนมปังทาแยม ตอนเช้าๆกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ใส่ชีสลงไปนำ กินกันจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจมาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ